สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับผมจะมาสาธิตการจับจีบผ้านะครับผมในรายวิชานะครับ การพัฒนาหลักสูตรนะครับผม สำหรับนักศึกษาวิชาชีพครูนะครับผมเสนอครับท่านอาจารย์ดร.นฤมล ภูสิงห์นะครับผมขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับผม
ต่อมาเป็นลายธรรมดานะครับ หรือลายจับจีบกระทบนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ จับผ้านะครับ วัดที่ขอบโต๊ะนะครับ เพื่อไม่ให้ผ้านะครับ เหินหรือผ้า มันยาวเกินไปนะครับ เราจะจับโดยการจับเทียบกับขอบโต๊ะอย่างนี้นะครับ การจับผ้าที่สวยนะครับ เราควรจับให้ห่างจากพื้นประมาณ 1-2 นิ้ว 2 เซนนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ ในการจับผ้าคนเดียวนะครับ ที่ไม่มีเพื่อนมา ช่วยนะครับ เราจะใช้นิ้วก้อยนะครับเกาะผ้าตรงนี้นะครับ เกาะไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะจับจีบกระทบกลับไปมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะจับเอาเข็มหมุดปักลงไปครับ นี่นะครับ อันต่อมาเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำจนกว่าจะหมดโต๊ะนะครับ อย่างนั้น นี่ครับลายกีบกระทบหรือลายธรรมดานะครับ เราก็จะเสร็จแล้วครับทำแบบนี้ครับ เราไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูลายผีเสื้อกันนะครับ ผีเสื้อนะครับ เราจะเริ่มแรกนะครับ เราจะพับผ้านะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ แล้ววิธีทำก็จะทำเหมือนกันครับ โดยเราจะวัดผ้าก่อนนะครับ การจับผ้าเราต้องวัดทุกครั้งนะครับ เราจะวัดใส่กับขอบโต๊ะด้านบนนะครับ ดูว่าชายผ้านะครับ มันพอดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้าชายผ้าพอดีแล้วนะครับ เราจะใช้วิธีเดิมครับ จับคนเดียวครับ เอานิ้วก้อยครับ เกาะผ้าไว้อย่างนี้ครับ การจับผีเสื้อนะครับ เราจะไม่ทำเหมือนจีบกระทบธรรมดานะครับ เราจะวัดระยะจากตรงนี้มาจากตรงนี้ครับประมาณ5 เซนนะครับ แล้วใช้เข็มหมุดนะครับปักลงไป แล้วเราจะจับจีบนะครับ ตรงนี้ เป็น1จีบนะครับ จีบนี้จะยาวประมาณ1คืบของมือเรานะครับ แล้วเราก็จะปักลงไปนะครับ แล้วตัวที่2นะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็จะใช้ผ้าตัวนี้นะครับ วัดมาครับ แล้วเราก็จะปักครับ ปักลงไปครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะจับจีบนะครับ เป็นหนึ่งจีบนะครับทบไปทบมาอย่างนี้ครับ จน สุดขอบโต๊ะเลยนะครับ นี่นะครับพอเราจับจีบเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะเป็นขึ้นผีเสื้อนะครับการขึ้นผีเสื้อนะครับเราจะจับจีบผ้านะครับมาแยกออกจากกันนะครับ นี่นะครับพอแยกออกจากกันเสร็จแล้ว เราจะใช้เข็มหมุดปักนะครับปักทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราจะเผื่อไว้นะครับเพื่อให้ผ้าตรงกลางนั้นหย่อนลงนะครับเพื่อไม่ให้ผีเสื้อของเรานั้นตึงเกินไป อย่างนี้ครับเราจะทำอย่างนี้ครับให้ผ้าตรงนี้นะครับหย่อนลงมาอย่างนี้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจน สุดขอบโต๊ะที่เราจับไว้นะครับ นี่ครับเราจะปักอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วเราไปดูตอนเสร็จเลยครับ ต่อมานะครับเราจะมาขึ้นเป็นรูปผีเสื้อกันนะครับการที่เราจะขึ้นเป็นรูปผีเสื้อนะครับเราจะพับนะครับผ้าครับพับเข้าพับออกนะครับประมาณ5 ถึง 6 พับนะครับมันถึงจะสวยนะครับนี่ครับพับที่1ครับ พับที่2ครับ พับที่3ครับ พับที่4ครับ และนี่คือพับที่5นะครับ แล้วนะครับเราจะจับตรงกลางตรงนี้นะครับ ครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ปักครับ การด้นเข็มหมุดนะครับ เราจะด้นนะครับจากผ้าตรงนี้ข้างล่างนะครับนี่ครับ เราจะด้นขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ด้นกลับลงมาครับเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ผีเสื้ออย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับทำจนเสร็จนะครับ นี่นะครับคือผลงานที่เราจับตอนเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ แล้วเราไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูลายพัดครึ่งนะครับการทำลายพัดครึ่งนะครับอันดับแรกนะครับเราจะเตรียมผ้านะครับให้เหมือนกับตอนที่เราทำผีเสื้อนะครับ นี่ครับเราก็วัดเหมือนเดิมครับ วัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำพัดนะครับ ทำพัดนะครับเราจะใช้ผ้าประมาณ5จีบนะครับนี่นะครับ1จีบนะครับเราจะใช้นิ้ว กลางนะครับ นี่ครับเกาะผ้ามาอย่างนี้ครับนิ้วชี้ดันไปครับนี่ครับ นี่ครับ2จีบแล้วครับ3จีบครับ4จีบ5จีบแล้วครับพอถึง5จีบแล้วครับเราจับนี่ครับจับจีบผ้านะครับ พอจับแล้วนะครับ เราจะใช้เข็มหมุดนะครับแทงผ้าเข้าไปครับ เพื่อประหยัดเข็มนะครับ นี่ครับ แทงเข้าไปยังครับ แทงเข้าไปเสร็จแล้วนะครับการทำลายพัดขึ้นครับ จะเร็วกว่าการทำผีเสื้อนะครับ พอจับเสร็จแล้วนะครับ เราจะดึงชายผ้าตรงนี้ครับนี่ครับดึงขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นแล้วเราก็เข็มหมุดปักครับ นี่ครับ นี่ลายพัดขึ้นครับ เราก็จะทำนะครับไปเรื่อยจนหมดโต๊ะนะครับ แล้วพอเริ่มวันที่2นะครับ การทำลายพัดขึ้นครับที่จะสวยนะครับเราจะต้องครับนำผ้าครับกลับขึ้นไปปิดตรงนี้ครับ เพื่อให้ไม่เห็นตรงที่มันไม่สวยนะครับ นี่ครับ พอกลับไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จับจีบอีก5จีบ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำต่อไปจนเสร็จโต๊ะนะครับ ครับสำหรับที่เราจับเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะเป็นการจับรูปทรงของมันนะครับเราจะพับนะครับโดยพับหัวผ้านะครับเขาเรียกว่าเป็นการพับหยดน้ำนะครับเราจะพับในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะพับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราจะจัดรูปทรงครับ พับหยดน้ำนะครับ นี่ครับ พับจนเสร็จนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับสวัสดีครับต่อมาจะเป็นการมัดผ้านะครับเมื่อกี้เป็นการจับจีบผ้าไปที่หมุดนะครับตอนนี้จะเป็นการมัดผ้านะครับเราจะใช้เชือกฟางนะครับดังนั้น จะใช้ลวดอ่อนนะครับนับแรกนะครับ เราจะจับผ้านะครับนี่ครับจับจีบมาอย่างนี้ก่อนนะครับ ครับจับจีบครับแล้วเราก็จะไล่จีบครับ ครับ เราจะจับโดยการให้อีกคนหนึ่งเป็นคนมัดนะครับ นี่ครับมัดเข้าไปครับ ต่อมานะครับ เราจะทำเขาเรียกว่าอุบะก่อนนะครับ นี่ครับ การทำอุบะนะครับ นี่ครับ เราจะทำอุบะยาวประมาณ นี้นะครับถึงจะพอดีนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำดอกนะครับเราจะทำดอกโดยเราจะใช้ผ้าสีเดียวนะครับเพราะเราไม่มีผ้าอีกหนึ่งสีนะครับถ้าใครมีอีกหนึ่งสีก็จะทำได้นะครับ โดยเราจะทำเป็นดอกนะครับนี่ครับ เราจะใช้ดอกนี้ประมาณ5กลีบนะครับ นี่ครับกลีบที่1ครับ นี่ กลีบที่2ครับ กลีบที่3ครับ กลีบที่4ครับ กีบที่5ครับนี่ครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเอามัดใส่กับกีบที่1นะครับ หรือกีบที่2นะครับเพื่อที่จะทำเป็นดอกนะครับ พอมัดดอกเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะทำเป็นคล้องช้างนะครับการมัดผ้าคล้องช้างนะครับ เราจะต้อง ทำละเอียดนิดนึงครับ นี่ครับเราจะดึงผ้าที่บนนะครับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไล่ผ้านะครับจากข้างล่างนะครับ อย่างนี้นะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยนะครับเพื่อให้มันเป็นในรูปคล้องช้างแบบนี้นะครับ ครับ แล้วตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะมัดครับ พอได้คล้องช้างแล้วนะครับเราจะทำอุบะแล้วก็ทำดอกมันกับตัวนั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการคลี่ดอกนะครับคลี่ดอกนะครับเราจะคลี่โดยการ ครับหา คลี่ออกทั้งหมดครับ นี่ครับเราจะคลี่ออกอย่างนี้ครับนี่ครับ คลี่ออกอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำตัวนี้ครับให้มันเป็นกีบอย่างนี้ครับสลับไปมานะครับ ได้ประมาณสัก10 กีบ20 กีบครับ แล้วทำไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะคลี่ทั้งหมดแล้วก็จัดให้เป็นดอกจนเสร็จครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ
ครับสำหรับการ จับดอกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ขอบคุณครับ